นี่แล้วก็ล้อมรอบ ทางนี้เลย ข้างบนด้วย นี่คือ
เขาทำได้ไงทัน
เห็นไหมเขาตายไปตั้งหลายคนนี่คือ เมืองไทย ลาวอยู่ทางนี้พม่าอยู่ฝั่งนี้
ขณะนี้ทานข้าวแต่ลูกถาม
ใช่ไหม อีสาน
เกี่ยวกับ
อีสานอยู่ทางนี้ ใต้อยู่ทางนี้
ภูมิประเทศ
ไอ้ใต้อยู่ทางนี้
ป๊าป๊าเลยจัดการเอาลูกโลกมาสอนขณะกินข้าวเลยนะคะ
นะ นะครับ
นี่ก็ถ่ายจังมากินข้าวเหอะ
คราวนี้ เรา เราจะคุยเรื่องจีนเนาะจีนเป็นชนเผ่าเห็นไหมยิ่งใหญ่ไหมลูกกว้างใหญ่ไพศาลสีเหลืองเนี่ย ต่อกับยุโรปด้วยนะอืมคราวนี้ตัวไหนคือมองโกเลีย
เออนี่
โน่แค่สีม่วง เห็นไหมมองโกเลีย
ทำไมเล็กๆเอง
เขาเหลือแค่นี้สุดท้ายอ่ะมองโกเลียเคยที่จะ อ่ามาครองแผ่นดินจีน
แต่ทั้งหมดนี่เลย
ในใช่ทั้งในสมัยแมนจู
เดี๋ยว
นะครับ
อืม
นักรบที่เก่งก็คือเจงกิสข่านอะไรพวกนี้สามารถที่เข้ามานี้แต่ ตอนยุคสมัยเปลี่ยนไปคือล่าสุดมาเรื่อยๆอ่าจีนเขาก็ ไล่พวกแมนจูออกไป นะฮะแล้วสุดท้ายคือ ตอนนี้เหลือแค่นี้ ชนเผ่าแมนจูเหลือแค่เนี่ยมองโกเลียเนี่ยอยู่แค่เนี้ย เนาะประมาณนี้
แล้วก็ใหญ่กว่าไทยอ่ะ
ก็ใหญ่กว่าไทยแต่ว่าคนเขาเคยยิ่งใหญ่มาก่อนแต่ว่า
สอนประวัติศาสตร์นะคะตอนนี้
เเคยยิ่งใหญ่มาก่อนแต่สุดท้ายก็คือเหลือแค่นี้นะแต่ก็เป็นเชื้อสายของคนจีนเชื้อสายของทางผิวเหลืองเหมือนกับพวกเรา
ไม่แล้วเขาจะรังเกียจไหมรังเกียจกันไหม
แล้วทำไมเนี่ย
รังเกียจกันไหมมันก็คนละคนละประเทศก็มีบ้างอ่ะลูกก็เป็นเรื่องธรรมดา
มีบ้าง
เป็นเรื่อง
เหมือนคนขาวรังเกียจคนดำอย่างเงี้ยหรอ
มันเป็นเรื่องธรรมดาคงไม่เชิงรังเกียจหรอกมันเป็นคนที่ไม่เหมือนกันไงคนเรารับรับ รับความรู้สึกที่ไม่เหมือนไม่เหมือนเราไม่ได้ไง
เขาเป็นบ้า
เออไม่ไม่ทุกคนแหละลูกก็เหมือนคนไทยรับกันไม่ได้เพราะว่า มีคุณไม่เหมือนมีค่ามีมีคุณไม่เหมือนมีดีอะไรเงี้ย ถ้ามีดีเป็นคนคิดมีดีก็ว่ามีคุณไม่ดีเพราะว่าทุกคนมองดูตัวเองดีไปหมด ไม่ว่าจะชนเผ่าไหนหรือว่าเชื้อชาติเดียวกัน นี่นี่นี่คือมนุษย์เนาะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะลูก ขนาดคนไทยก็ยังเกลียดกันเอง ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันโอเคมาพูดถึงเรื่องจีนต่อ นะฮะจีนก็เหลือมองโกเลียแล้วมีใครอีกคล้ายๆกันก็คือเกาหลีอยู่ไหน
ถามให้หน่อย จะไปเข้าห้องน้ำ
เกาหลีอยู่ไหนลูก เกาหลีอยู่ไหนที่คนชี้ที่
เกาหลีอยู่ อืม เฮ้ย
ตรงนี้ลูก